สวัสดีครับ ผมนพอีซูซุ จากบริษัทเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการ โชว์รูมแห่งใหม่ครับ อยู่ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถสนใจโปรโมชั่นรถใหม่ป้ายแดง ISUZU นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรถปิกอัพหรือว่ารถบรรทุกนะฮะ ทางโชว์รูมเทอร์มินอลของเราก็มีจำหน่ายครบทุกประเภทเลย ยังไงลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ทางด้านล่างคลิปก็จะมีทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ของผมอยู่นะครับ ยังไงก็ลองโทรหรือว่าแอดไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามโปรโมชั่นกับผมได้เลยนะครับ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมีรถคันนี้นะครับที่ตกแต่งเสร็จเรียบร้อย พร้อมที่จะส่งมอบนะครับ เป็น สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ รุ่นเตี้ยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับสำหรับคันนี้ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับรถคันนี้นะครับ ตกแต่งเสร็จได้เหมือนกับคันนี้เลย โปรโมชั่นอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ รุ่นเตี้ย สี่ ประตูนะฮะ ก็เป็นรุ่นที่ทาง ISUZU ทำเสริมขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ได้รับความนิยมจากลูกค้าอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ ราคาก็ถือว่าไม่สูงมากนะครับ ก็อยู่ในหลัก แปดแสน ต้นๆนะครับ กับโปรโมชั่น สองหมื่นเก้าพัน บาท ได้แบบคันนี้เลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ รถคันนี้นะครับ เปลี่ยนแม็กนะฮะ เป็นแม็กของเวล เป็นแม็กอย่างเดียวแต่ไม่ได้โหลดนะฮะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาสไตล์การตกแต่งของท่านอยู่นะครับ ว่าเปลี่ยนแม็กแล้วท่านจะโหลดหรือไม่โหลด สเปคยาง สเปคล้อเป็นแบบไหนนะครับ ยังไงดูจากคลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวไปดูรถพร้อมๆกันนะครับผม สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ รุ่นเตี้ยเกียร์ออโต้นะฮะ รุ่นใหม่ที่ทาง ISUZU ทำเสริมขึ้นมานะครับ ก็ได้รับความนิยมจากลูกค้า กันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ สำหรับการดีไซน์ของรถคันนี้นะครับ ก็จะเป็นแม็กเวลแบบนี้นะฮะ เป็นขนาดยาง สองห้าห้า ห้าสิบ นะครับ ขอบ สิบแปด ล้อเดิมจะเป็นขนาดขอบ สิบหก นิ้วนะครับ ก็ up size ให้ใหญ่ขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะฮะ เป็นล้อขอบ สิบแปด เนี่ยเป็นแม็กเวลแบบนี้เลย มิติของรถคันนี้ถ้าไม่โหลดแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ ก็จะเป็นออกแนวสูงๆนิดนึงนะฮะ แต่ว่าก็ไม่ได้ถูไม่ได้สูงมากนะครับ ขับขี่แบบสบายๆเลย สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ รุ่นเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ สาม สีนะฮะ ก็จะมีสีขาวนะครับ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็อีกสีหนึ่งก็อีก สอง สีนะครับ ก็จะเป็นสีดำกับสีบรอนซ์เงินนะครับ ราคาก็จะแพงกว่าสีขาวอยู่ เจ็ดพัน บาทนะฮะ รูปร่างหน้าตาก็เหมือนรุ่นเกียร์ธรรมดาทั่วๆไปเลยนะครับสำหรับรุ่น แอล ดี เอ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ไฟตัดหมอกไฟเลี้ยว เปลี่ยนแล้วก็ถือว่าสวยนะฮะ แม็กเวล ขับขี่แบบสบายๆเลยนะฮะสำหรับคันนี้เพราะว่าลูกค้าไม่ได้โหลด ออปชั่นต่างๆถือว่าให้มาค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะฮะสำหรับรุ่นเกียร์ออโต้ เดี๋ยวมาดูออปชั่นภายในนะฮะ นี่หน้าจอก็จะเป็นขนาดเจ็ดนิ้วนะครับแบบนี้เลยพร้อมกล้องถอยหลัง ปุ่มควบคุมเครื่องปรับอากาศนะครับปุ่มสวิตช์แอร์ก็จะเป็นแบบสามปุ่มแยกแบบนี้เลยเกียร์ออโต้ขนาดหกสปีดนะครับสำหรับ ISUZU นี่ ก็มาพร้อมฟังก์ชันขับขี่แบบเกียร์ธรรมดาให้ในตัวเลยมาเรียบร้อยนี่ทั้งเกียร์ออโต้ทั้งเกียร์ธรรมดานะครับขับขี่ได้เลยสำหรับรถคันนี้ พวงมาลัย multifunction นะครับพร้อมระบบเชื่อมต่อบลูทูธให้ครบเรียบร้อย ตัวพวงมาลัยนี่จะปรับระดับสูงต่ำได้นะฮะดึงเข้าดึงออกได้ออปชั่นมาครบเลยสวิตช์ปรับสูงต่ำไฟหน้าจากภายในรถ ระบบป้องกันรถลื่นไถลล้อหมุนฟรีมีให้ครบเลยระบบดับเครื่องอัตโนมัตินะฮะก็ครบเช่นกัน เนี่ยตัวกุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นกุญแจพร้อมรีโมทเป็นแบบบิดสตาร์ทนะฮะ ออปชั่นภายในก็เหมือนรุ่น แอล ดี เอ ทั่วๆไปเลยที่พักแขนบุด้วยผ้านะครับ แผงข้างประตูเป็นพลาสติกนะฮะ นี่ทางด้านหลังก็มาพร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้ครบเรียบร้อยแต่ว่าจะไม่มีช่องแอร์นะครับสำหรับรุ่น แอล ดี เอ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเตี้ยหรือว่ารุ่นสูงนะฮะ เซ็ตน็อตล้อดุมล้อนะครับสำหรับคันนี้ก็สีน้ำเงินนะครับ กันชนท้ายสำหรับรุ่น แอล ดี เอ ก็เหมือนเดิมครับเป็นแบบแยกแบบนี้เลย แยกอิสระจากตัวถัง เนี่ยกล้องถอยหลังก็ built-in กับมือมือจับฝาท้ายนี่เลย สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ เกียร์ออโต้นะครับสำหรับ รถคันนี้ สำหรับรถคันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ลูกค้าให้ความนิยมค่อนข้างจะสูงนะฮะแล้วก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ทาง ISUZU ทำเสริมขึ้นมาเป็นสี่ประตูตัวเตี้ย แอล ดี เอ เกียร์ออโต้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถเกียร์ออโต้นะครับรุ่นนี้ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับยังไงก็โทรมาสอบถามกับผมได้เลยนะครับเบอร์โทรตามนี้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก เจ็ด หก สอง แปด เก้า นะฮะโทรมาพูดคุยกันก่อนนะครับซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะพาไปดูรถรุ่นอื่นๆคันอื่นอีกนะครับที่มีกำหนด ส่งมอบก่อนสงกรานต์นี้นะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม